สวัสดีค่ะ วันนี้น้องก็นำข้อมูลดีๆจากสภากาชาดไทย หัวข้อการปฐมพยาบาลคนชัก มาฝากน้องๆป้าป้าพี่พี่และทุกคนค่ะรับชมกันเลยค่ะ
อันตรายบางครั้งก็ซ่อนอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัว
อุ้ยคนชักช่วยด้วยค่ะ คนชักช่วยด้วยช่วยด้วยคนชักค่ะ คนเป็นลมชักค่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยคนเป็นลมชักค่ะ
อ้าวคนชักนี่
คนเป็นลมชักค่ะทำไงคะเนี่ย
เดี๋ยวหนูช่วยเองค่ะ ดิฉันผ่านการอบรมปฐมพยาบาลมาแล้วนะคะ
ให้พี่ช่วยกดไหมคะ
ไม่ต้องค่ะถ้ายิ่งกดนะคะ จะยิ่งทำให้เขาชักนานมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวรอผ้ารองศีรษะนะคะ แม่หัวเขากระแทก พี่จัดสิ่งแวดล้อมเลยค่ะ เอากรอกออกให้นิดนึงนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ ส่วนมากพี่เห็นแบบนี้เขาบอกว่าเห็นให้เอาช้อนใส่นะคะ
ไม่ต้องค่ะ ถ้าเกิดใช้ช้อนจะเกิดการบาดเจ็บมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
เราแค่รอเช็ดน้ำลายป้องกันไม่ให้เขาสำลักก็พอค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเรารอดูนะคะ ถ้า 5 นาทีเขายังไม่หยุดชัก รบกวนพี่โทร 169 ให้หน่อยนะคะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ตอนนี้เขาหยุดชักแล้วค่ะ เดี๋ยวเราสำรวจร่างกายเขามีการบาดเจ็บตรงไหนบ้าง พี่ช่วยสำรวจตรงขาก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะพี่ช่วยดู
ค่ะ ไม่มีบาดแผลนะคะ ไม่มีการบาดเจ็บตรงไหนเลย เราต้องจัดท่านอนให้เขาใหม่นะคะ เป็นจัดท่านอนตะแคงกึ่งคว่ำค่ะ ยกขาค่ะ ค่ะท่านี้นะคะก็จะทำให้เขาเนี่ยไม่สำลักนะคะ นี่ก็เป็นการช่วยเหลือคนที่ชักค่ะพี่นะคะ ข้อที่1เลยห้ามจับยึดแขนขา
ค่ะ
2 ห้ามใช้ช้อนหรือวัสดุยัดไปในปากนะคะ และ 3 ห้ามให้อาหารหรือน้ำแก่ผู้บาดเจ็บเพราะจะทำให้เขาสำลักค่ะ
ค่ะ
โชคดีนะครับที่มีคนปฐมพยาบาลเป็นอยู่ใกล้ๆคุณเองก็อาจเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ ดูให้รู้จำไว้ใช้ทุกชีวิตปลอดภัยนะครับ